สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การซ่อม ตัวนี้น่าจะเป็น คาราโอเกะฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่แน่ใจครับ เล่นซีดีได้นะ มีฮาร์ดดิสก์บันทึกเพลงได้นะครับ ตัวนี้ก็ยี่ห้อ TJ นะครับ Media ครับ รุ่น TKR-350T ครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ เห็นบอกว่าดูเปิดแล้วดับเองนะครับ แล้วก็ไม่ติดเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับ ครับ หลังจากแกะฝามาผมก็ถอดบอร์ดออกครับ เพราะว่าวัดโหลดแล้วไม่มีช็อตนะครับ หมายถึง ถอดจัมไฟเลี้ยงออกครับ ที่ไปเลี้ยงบอร์ดพวกนี้ครับ ไม่ว่าทั้งเป็นฮาร์ดดิสก์ ทั้งวงจร ทั้ง standby อะไรพวกนี้ครับ ก็คือ ถอดแล้วก็ยังไม่มีไฟออกครับ ก็สรุปว่าบอร์ดนี้เสียนะครับ แล้วก็การวัดคร่าวๆครับ คือวัดพวกไดโอดพวกนี้ C ไม่บวมนะครับ วัดไดโอดไฟเลี้ยง standby ตัวเล็กก็ไม่ช็อต C ไดโอดตัวใหญ่ก็ไม่ช็อต C ไม่บวมครับ แต่ไฟไม่จ่ายออกมานะครับ ไม่มีจ่ายมาชุดเล็ก standby ปกติจะต้องจ่ายนะครับ ตัวนี้วัดแล้วไม่มีครับ แล้วก็ไม่มีผลออกช็อตนะครับ ฝั่งออกช็อตนะครับ เดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้ครับ ก็ระวังไฟค้างที่ C ตัวใหญ่ตัวนี้ด้วยครับ ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ผมก็ชาร์จแล้ว ตอนนี้ก็มาดูว่า เริ่มจุดหลักๆ เมื่อไม่มีตัวช็อตฝั่งนี้ก็ต้องมามองจุด standby จากหม้อแปลงตัวเล็กครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่นี้คือจะเป็นไฟบวกลบ9ตัวนี้ก็ทำไปที่ standby เลี้ยง CPU คาไว้ครับเพราะสวิตช์เป็นแบบอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เราต้องมาไล่จุดนี้ก่อนนะครับ ครับ ของเดิมครับ TNY นะครับ TNY 274 นะครับ PN ผมก็ใส่ตัวใหม่เป็น TNY 278 นะครับ PN ตัวนี้จะแอมเยอะกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาวัดไฟชุดนี้ครับ ซึ่งจะเป็นไฟ standby ครับน่าจะ 5 โวลต์นะครับ วัดตรง C เลยครับว่าออกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
หมดยัง โอ้โห เหลือเยอะเลย
C คู่บวก ตั้งมิเตอร์ 50 ตั้งมิเตอร์ 10 DC นะครับ DCV จะไม่ใช่ครับ นี่ครับไฟมาจ่ายมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเสียบเข้าบอร์ดกันครับ นี่นะครับ ประกอบเข้าไปแล้วครับ ก่อนเช็คที่ผมบอกคือดึงจ้ำไฟออกให้หมดนะครับไม่ว่าจะมาเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ อันนี้ผมใส่เข้าไปคืนแล้ว เลี้ยงบอร์ด อันนี้ก็ไฟหน้าจอนะครับ ดึงออกหมดครับไม่มีไฟออกครับตอนนี้ไฟออกแล้วก็ใส่เรียบร้อยตอนนี้รอเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กไฟติดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้ฝุ่นเยอะน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ครับน่าจะใช้แต่รีโมท เนี่ย ติดแล้วนะครับ
ลองเล่นแผ่นดิ
กลไกดังแบบนี้ ก็คือสวิตช์สกปรกนะครับสวิตช์หัวนะครับสไลด์หัวนะครับ ดังแกกๆเพราะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ อันนี้สแกนฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ น่าจะมีการบันทึกเพลงไว้นะครับ คาราโอเกะนะครับฮาร์ดดิสก์คาราโอเกะนะครับ ก็จะกดไม่ได้กดได้ เดี๋ยวนะ ไขควงสกุไลไปไหนนะ อันนี้ยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับ นี่ครับดังแก๊กแก๊กแก๊ก จะเป็นสวิตช์ที่หัว
ช่างเหรอเชี่ยจริง เออ
ขันน็อตสองตัวแล้วยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ดูดีๆนะครับคนขันน็อตออกแล้วครับ ขันน็อตออกครับไม่จำตำแหน่งไว้นะครับใส่กลับอย่างนี้ก็มีนะครับ ถ้าใส่กลับอย่างนี้ก็มีนะครับไม่ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ หันความถูกต้องแต่หันมาที่ไม่ได้ครับต้องหันทางเดิมนะครับ อย่างนี้ครับ สวิตช์หัวก็จะอยู่ ตรงนี้หัวที่ว่าที่บอกให้เช็ดหัวครับเอา cotton bud เช็ดเลยครับตรงเลนส์กระจกนี้ไม่ต้องใช้อย่างอื่นครับใช้ cotton bud ครับสำลีนะครับ เช็ดอย่างเดียวนะครับห้ามไปใช้น้ำยาเลยครับ นี่ครับจะมีสวิตช์ รับหัวอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับจะเป็นดำๆเห็นไหมครับ ตัวดำๆครับด้านในเนี่ย ผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ฉีดสเปรย์ ฉีดให้ไกลหัวครับเดี๋ยวมันกระเด็นใส่หัวนะครับ อันนี้ครับแล้วกดครับ กดแผ่นออกนะครับ นี่สายพานนะครับ สายพานที่สามารถเปลี่ยนกันได้ครับ นี่ครับ สายพาน นี่สวิตช์กลไกก็ไม่ดังแล้วครับ ก็ถาดเข้าแล้วออกถ้าสายพานไม่หย่อนก็จะมีสวิตช์แต่รับกลไก น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ต้องอยู่ใต้นี้ตรงนี้ ต้องแกะบอร์ดออกมาจะเจอครับแกะโครงออกมา ก็อันนี้คร่าวๆครับหัวนี่ไม่สกปรกนะครับ แต่ฝุ่นเยอะครับเดี๋ยวต้องปัด
พี่เอา
สักครู่นะครับสักครู่ครับ
ชาร์จมาซ่อมเหรอพี่ภาพหาย
นี่ครับ ก็นี่ครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งเล่นนะครับตรงนี้จะต้องหมุนปกตินะครับ ถ้าไม่หมุนนี่ผิดปกตินะครับจะไม่เล่นนะครับหรือถาดจะเลื่อนออกครับ หรือค้างไม่อ่านเลยนะครับ นี่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ถ้าใช้อยู่แล้ว ไฟไม่เข้าเองก็แสดงว่าพวกฮาร์ดดิสก์พวกอะไรไม่มีปัญหานะครับ ก็คือเสียบอร์ดจ่ายไฟอย่างเดียวครับ ตัวนี้ก็อาจจะพังจากการแบบ เลิกไม่ได้ใช้ก็เปิด standby คาไว้ควรจะมีปลั๊กเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่องเรียบร้อยเดี๋ยวผมไม่ได้ปิดไฟนะครับปกติท่านผู้ชมควรจะถอดปลั๊กออกนะครับ ตอนปัดฝุ่นปัดอะไรก็ ระวังไปโดนอะไหล่ด้วยนะครับ อย่าไปบิดตัวอะไหล่เบี้ยว อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ blower เป่าอีกทีครับ ก็เป่าพยายามอย่าเป่ามันเน้นตรงหัวครับถ้าใส่แผ่นนะครับ ถ้าจะใช้ blower เป่า ให้กดใส่แผ่น เพื่อจะกันลมมาโดนหัวนะครับ น้อยก็เป่าได้ปกตินะครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมมาลองภาพก่อนเดี๋ยวค่อยเป่าให้ช่างเขาประกอบฝาครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ ต่อขึ้น โลโก้เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ
มีภาพไหมมี
ตอนนี้มันคือใช้ตำแหน่ง CD อยู่ มันต้องกดเลือกที่ฮาร์ดดิสก์เป็น ตัวนี้น่าจะปิดเปิดใหม่ครับให้มัน run ใหม่เพราะว่าผมใช้ตำแหน่ง CD เดี๋ยวสักครู่นะครับสายเข้า เดี๋ยวต้องปิดใหม่ครับ เพื่อให้มัน run ฮาร์ดดิสก์ครับเพราะว่าเมื่อกี้ทำแผ่นอยู่ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นลงไม้นะครับไม่ใช่ว่าฝุ่นร้านนะครับฝุ่นลงไม้ด้วยฝุ่นถนนด้วยครับ อันนี้ฮาร์ดดิสก์ครับถ้าเราเปิดมาโดยไม่มายุ่งกับแผ่นนะมันก็จะเล่น run ฮาร์ดดิสก์อัตโนมัติ ผมก็ไม่รู้ครับว่าอันไหนมันใช้ได้นะครับ เมื่อกี้เพลงเขาขึ้นอยู่ครับ เอาใหม่เอาใหม่ cancel 5 5 เธอผู้เดียวสตาร์ท นี่ครับ โอเคครับ บางอย่างพวกนี้ถ้าจ่ายไฟก็มันซ่อมได้อยู่แล้วครับ แต่ส่วนมากถ้าเข้าพวก IC พวกนี้วงจรพวกนี้มันค่อนข้างจะยากนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมก็ยอมรับครับ บางอย่างก็ได้ บางอย่างก็ไม่ได้นะครับ ก็อย่างฮาร์ดดิสก์พวกนี้ลงเพลงผมก็ไม่รับลงนะครับ เพราะว่า รู้ครับเรื่องด้านลิขสิทธิ์ก็ต้องไปหาที่ลงเองนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ต้องไล่ดูครับว่าตัวไหนเสีย ส่วนมากอะไรบางตัวมันจะไม่มีกันหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีถ้าไม่ได้ก็ส่งคืนครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม